สวัสดีครับ สำนักข่าวมติเพรสonline ศูนย์ข่าวภาคใต้ จะพาทุกท่านไปร่วมงานการกุศลกินเลี้ยงน้ำชา เพื่อหารายได้ และสมทบทุนการศึกษาภาคฟัรดูอัยน์ที่โรงเรียนสันติธรรมวิทยา และเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการของมัสยิดนูรุลกอมัรบ้านหินลาดที่จังหวัดพังงากันครับ มัสยิดนูรุลกอมัรบ้านหินลาด ขอความสันติสุขและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านทั้งหลาย ร่วมด้วยอิหม่าม คอเตบ บิลาล คณะกรรมการและสัปบุรุษของมัสยิดนูรุลกอมัร ขอเชิญร่วมดื่มน้ำชาการกุศล งานรวมน้ำใจสู่สันติธรรมวิทยา วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อหารายได้บำรุงการศึกษาภาคฟัรดูอัยน์และเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการของมัสยิดครั้งที่ สิบแปด พบกับการบรรยายธรรมทางด้านศาสนาบนเวทีโดย ดอกเตอร์คอลิด สำริด มอลานาฟิตรีวิเชียรสร้าง อาจารย์ปริญญาใจดี และอาจารย์อับดุลลอฮ์พยายาม ภายในงานยังมีร้านอาหารข้าวหวานจัดจำหน่าย และมีเสื้อผ้าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีจัดจำหน่ายในงานตลอดทั้งสองวันสองคืน งานจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเอ็ด และวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ มัสยิดนูรุลกอมัรบ้านหินลาด ตำบลคุระ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา
สาย
โดยทางเจ้าภาพได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลหินลาดขับเพื่อกระชับมิตร รู้รักสามัคคี จากประชาชนและหน่วยงานต่างๆของอำเภอคุระบุรี เพื่อหารายได้สมทบทุนในงานการกุศล พร้อมด้วยมอบถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะลำดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม ในครั้งนี้อีกด้วย
หมายเลขสิบแปดอีกครั้งหนึ่ง
ทางสำนักข่าวมติเพรสonline ศูนย์ข่าวภาคใต้ ร่วมบริจาคข้าวสารและนมข้นหวาน โดยผ่านนายยะโกบมาลาสันผู้ดูแลมัสยิด และนายอิมรอนเข็มโต เพื่อนำไปใช้ในงานการกุศลของมัสยิดในครั้งนี้อีกด้วยครับ ส่วนทางด้านนายพิเชษฐ์ไบรามานผู้ใหญ่บ้านในหมู่ที่สามตำบลคุระ ฝากประชาสัมพันธ์ โดยผ่านสำนักข่าวมติเพรสonline ศูนย์ข่าวภาคใต้ของเราครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็ ทางฮิลาดนะครับได้จัดงานมัสยิด นูรุลกอมัดนะครับในวันที่สิบเอ็ด สิบสองนี้นะครับก็เลยอยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยู่ใกล้เคียงและก็ที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เข้ามารวมงานนะครับในงานมัสยิดของนูรุลกอมัดนะครับบ้านฮิลาดนะครับอยากให้มากันทุกท่านนะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจจัด เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนนะครับปฏิจะห้าทุนให้กับมัสยิดและการนักเรียนฟัดดูอีน ในหมู่เกมของเราเพราะว่าหมู่เกมของเราจริงๆแล้วมันประกอบด้วยสองหมู่บ้าน หมู่สามและก็หมู่สิบ นะครับเด็กฟัดดูอีนก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย ถ้าว่าอยู่อยู่ประมาณสี่ร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับ เรียนเชิญมาทั้งหมดในงานของมัสยิดนูรุลกอมัดนะครับเจอกันนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับท่าน
หากมีใครถามอัลลอฮ์อยู่ไหน ขอจงตอบไป อัลลอฮ์ทรงมี พระองค์ยิ่งใหญ่ ไม่มีสถานที่ พระองค์ทรงมี ไม่พึ่งสิ่งใด
ผมทัชพงษ์นิยมเดชา ร่วมกับสำนักข่าวมติเพจออนไลน์ และศูนย์ข่าวภาคใต้ ขอเรียนเชิญพี่น้องร่วมงานการกุศลของมัสยิดในครั้งนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์